คุณผู้ชมครับทีม อัลอาเฮด ดับเบิลแชมป์จากประเทศเลบานอนที่เราจะพูดถึงนี้นะครับถึงแม้ว่าผลงานในรอบแบ่งกลุ่มเขาจะชนะแค่2นัดนะฮะแต่ถ้ามาสังเกตดีๆแล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าในรอบแบ่งกลุ่มของทีมอัลอาเฮดนั้นค่อนข้างจะอยู่กับทีมที่แข็งพอสมควรนะครับหรือถ้าอย่างวัดกันง่ายๆเลยนะฮะการที่เขาชนะทีมอันคารามามาได้4-1นั้นนะครับก็ถ้าวัดมาตรฐานของทีมอันคารามาที่เมื่อซีซั่นที่แล้วเตะกับทีมเมืองทองของเราพ่ายแพ้ในบ้านไป0-2นั่นก็หมายความว่าอันอาเฮดนั้นมีกองหน้าที่ค่อนข้างจะคมพอสมควรครับแต่ในการอยู่กลุ่มที่แข็งของทีมอันอาเฮดนั้นก็ทำให้เราพอจะมองเห็นจุดอ่อนของทีมเขา
سجل أهداف أربيل اللاعب مسلم مبارك في الدقيقة 10.
บ้างเหมือนกันนะ ครับนั่นก็คือการเสียประตูจากการเข้าทำจากด้านข้างครับคือทีมอันอาเฮดนี้จะได้ประตูจากการสวนกลับซะส่วนใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดเสียประตูเนี่ยนะฮะ
89، في حين سجل نادي العهد
ทีมไหนที่มีปีกค่อน ข้าง เร็วสองข้างและครอสบอล
هدفه الأول في الدقيقة 17 بواسطة محمود العلي،
เข้ากลางมาให้กองหน้าขึ้น เช็คหรือเข้าฮอตเนี่ย
والثاني في الدقيقة 20 عن طريق اللاعب
ทีมอันอา เฮดนั้นมักจะป้องกันไม่ดีครับคุณผู้ชม
حسين دقيق. وبهذا الفوز أصبح رصيد أربيل المتصدر 11 نقطة، ضامنا التأهل للدور التالي بغض النظر عن مباراته القادمة أمام الكرامة السوري صاحب الست نقاط.
ก็เป็นธรรมดาของทีมที่มีเกมบุกค่อนข้างดีนะฮะ เมื่อเจอทีมที่แข็งแกร่ง แล้วก็บทหนักๆ จุดอ่อนของเขาก็มักจะอยู่ที่กองหลังนี่แหละครับ ที่แม้ว่าจะบุกดีแต่ว่าหลังเนี่ยมักจะหลวมง่ายฮะ ฉะนั้นทีมเมืองทองของเราก็ต้องฝากความหวังไว้ที่ปีกตัวจี๊ดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าบอลจักรพันธ์พรใส คริสเตียนพอคู รวมไปถึงอมรธรรมนามนะครับ ในการเจาะแบ็กซ้ายขวาของเขานะครับ แล้วก็ครอสบอลเข้ากลางมา ให้เจ้าดามานนท์สังสน้อย หรือน้องมุ้ยธีรศิลป์แดงดาใครสักคนหนึ่งในการเข้าฮอสนะครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ชมวันแข่งขันจริงรูปเกมต่างๆมันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับ ทีม อาร์ เอช อาจจะมาตั้งรับอย่างเดียวรอสวนกลับก็เป็นไปได้ทำให้รูปเกมอาจจะออกอึดอัดซึ่งมันก็มีทางที่จะเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะนะฮะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในวันอังคารที่ถึงนี้ก็คือกำลังใจจากกองเชียร์กิเลนผยองของเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุลตร้าเมืองทองเอ็นโซนหรือว่าทุกๆโซนนะฮะรวมไปถึงกองเชียร์ของสโมสรอื่นๆในเมืองไทยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่างๆนะฮะก็ช่วยมาให้กำลังใจนักเตะกิเลนผยองของเราด้วยนะครับ ด้วย area พื้นที่ของสนามยามาฮ่าสเตเดียมที่พร้อมจะกดดันนักเตะทีมเยือนทุกเมื่อนะฮะและที่สำคัญนะครับทีมจากเลบานอนหรือทีมจากแถบอาหรับนะครับเขาจะไม่คุ้นเคยสนามที่มีกองเชียร์ติดทั้ง4ด้านแบบนี้นะฮะสนามบ้านเขานั้นจะเป็นลู่วิ่งซะส่วนใหญ่นะครับทำให้ ภาวะของการกดดันมาไม่ถึงนะครับเหตุผลนี้นะฮะก็เลยทำให้เป็นข้อที่ดีนะครับที่อาจจะช่วยให้ทีมเมืองทองของเราคว้าชัยชนะในเกมนี้ได้นะครับยังไงก็ต้องฝากกองเชียร์เมืองทองของเราทุกคนนะครับมาให้กำลังใจในสนามนะฮะส่งเสียงเชียร์ตลอด 90 นาทีนะครับฟุตบอลนัดนี้เป็นฟุตบอลน็อกเอาท์นะฮะเราอยากเห็นทีมเมืองทองของเราเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับงานนี้ก็ต้องฝากทุกคนไว้ด้วยนะจ๊ะ